สรุปผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย นัดแรก คืนวันอังคารครับ คู่แรกคลับบรูซมอบโชค เปิดบ้านพ่ายให้กับแอสตันวิลล่าไปในสกอร์ 1-3 คู่ศึกแมดริดดาร์บี้ดิอาซซัดชัยริวแมดริดเบียดชนะแอตเลติโกมาดริด2-1 คู่ที่ 3 ครับ อาร์เซนอลยิงไม่ยั้งอัด PSV ไอน์โฮเฟนคาบ้าน 1-7 โอกาสเข้ารอบใสๆ คู่ที่ 4 ครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แผ่วครึ่งหลังครับ โดนลิวไล่ตามตีเสมอ 1-1 ส่วนคู่คืนวันพุธ งูใหญ่อินเตอร์มิลาน บุกซิลเฟยนอร์ดรอตเทอร์ดัม 0-2 อีกคู่หนึ่งครับ ต้องกราบพ่อหมีงามๆเพเชบุกทั้งเกม โดนหงแดงลิเวอร์พูลสวนท้ายเกม โป้งเดียวชนะ 0-1 คู่ถัดไปครับแฮร์รี่เคนเบิ้ล 2 เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกถล่มไบเออร์เลเวอร์เซนที่มีผู้เล่น 10 คน 3-0 คู่สุดท้าย ราฟินยาซัดชัย บาร์เซโลนา 10 คนเฉือนเบนฟิก้า 0-1